เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้านมารู้ช็อปมาพร้อมกับบริการสุดน่ารัก มีบริการเติม Robux ให้ rate สูงแบบไม่เกรงใจใคร มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้านลาวาบักมาพร้อมกับบริการเติม Robux สุดเดือด สุดร้อนแรง แถมยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการเดือดๆแบบนี้เนี่ย สามารถไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนนะครับมาเลือกกันว่าเล่นผลพระตื่นกับไม่ตื่นเนี่ย เราเล่นเผ่าไหน ถึงจะเข้ากับผลพระมากที่สุดนั่นเองนะครับ ผมนะครับจะไม่ได้บอกว่าเผ่าไหนดี เผ่าไหนไม่ดีนะครับ แต่ผมเนี่ยจะพูดให้ทุกคนมองเห็นภาพ แล้วให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกกันเอาเองนะครับว่าอยากเล่นผลพระสายไหนนั่นเองเนาะ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเผ่าแรกเนี่ยผมขอพูดถึงเผ่าสกายเปียนะครับ เผ่าสกายเปียเนี่ยตอนนี้มันมีบั๊กอยู่นะทุกคน ถ้าเราเล่นเป็นพระตื่นนะครับ มันจะไม่สามารถ stun ที่พื้นได้เลย เพราะว่าวงในการ stun เนี่ยมันจะไปอยู่ที่เอวแทนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับผลพระก็เผ่าสกายเปียเนี่ยผลพระมันจะบินไม่ได้ด้วยนะทุกคน คือมันแทบใช้ความสามารถอะไรไม่ได้เลยนะครับ กว่าศัตรูจะโดน stun เนี่ยก็ต้องเข้าใกล้เอวของเรานะ แล้วแบบคือยังไงอ่ะเออมันบั๊กอะทุกคน ถ้ามันแก้บั๊กแล้วเนี่ยผมแนะนำให้เล่นนะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ผมไม่แนะนำให้เล่นเนาะสำหรับเผ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่ากูลนั่นเอง แต่เผ่ากูลเนี่ยวงที่พื้นเนี่ยมันจะไม่บั๊กเหมือนเผ่าสกายเปียนะครับ พระนะครับถ้าเล่นเป็นอีกาก็เหมาะเหมือนกัน สามารถ dash เข้าไปไล่ต่อยนะครับ แล้วก็จะมีแบบอีกาเนี่ยกัดกินเนาะ เออสายเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ แถมเผ่ากูลนะครับมันยังมีความสามารถที่ทำให้ศัตรูเนี่ยจอดำลดการฮิวเลือดนะครับ จะเรียกได้ว่าปฏิเสธเลยก็ได้ก็คือศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยฮิวเลือดไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นเป็นสายอีกาก็จะโดนอีกาขัด skill ได้ แถมหลักๆเลยนะครับ ความสามารถในตอนกลางคืนของเผ่ากูลเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเล่นตอนกลางวันได้ด้วยนะทุกคน ก็คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม พระบวกกูลเนี่ยมันก็เลยทำให้ศัตรูเนี่ยช้าลงแต่ตัวเองเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ combo ด้วยกันได้ดีมากๆเลยเนาะเผ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่าไซบอกเผ่าไซบอกเนี่ยผมมองภาพไม่ค่อยออกแต่ว่าผลพระเนี่ยมันไล่ต่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ เวลาเราต่อยศัตรูโดนเนี่ยศัตรูก็จะติดช็อตนะครับช็อตเนี่ยมันทำให้ขัด skill ได้แล้วก็ตัดเคนได้นะทุกคนมันเลยลดโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะสวนเราได้แล้วก็ลดโอกาสนะครับที่ศัตรูเนี่ยจะหลบเราได้ด้วยเหมือนกันก็คือต่อยยังไงก็น่าจะโดนนะครับ พระนะครับมันก็ยังใช้ความสามารถ super jump ได้ด้วย super jump เนี่ยจะทำให้เรากระโดดสูงแล้วก็กระโดดไกลนะครับ แต่เผ่าสกายเปียมันบินไม่ได้ใช่ไหมเออแต่เผ่าไซบอกเนี่ยมันใช้กระโดดได้นะครับเราสามารถกระโดดเข้าไปหาศัตรูได้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกระโดดไกลมากๆนะครับ คือศัตรูหนีกระโดดตามตีตีตีหนีกระโดดตามแล้วก็ตีตีตีนะครับอะไรประมาณนั้น ต่อไปนะครับก็จะเป็นพระเผ่ามิงพระเผ่ามิงนะครับบอกเลยว่าพระอันนี้เนี่ยค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียว เพราะว่าผลพระนะครับมันวิ่งช้าใช่ไหมเวลาศัตรูใช้ดาบโอเด้งหรือใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเร็วๆนะครับมันสามารถหลบจากระยะการโจมตีของเราได้แต่ถ้าเกิดเจอพระเผ่ามิงเข้าไปเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าพระมันมีอ่าแดดไกลเนาะมันจะมีสายพายุกับสายแดดไกลแต่ถ้าเล่นพระเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นแดดไกลนะครับถ้าเราเล่นเป็นสายแดดไกลเนี่ยเราสามารถพุ่งเข้าไปได้นะ เผลอๆเนี่ยศัตรูใช้ดาบโอเด้งหนีนะครับเราสามารถพุ่งตามเข้าไปได้เลยนะหนีตามครับหนีแล้วก็ตามสรุปเลยเนี่ยเผ่ามิงนะครับมันลบจุดอ่อนของผลพระเนี่ยได้ดีครับเพราะว่าผลพระมันวิ่งช้าใช่ไหมเอาเผ่ามิงไปใส่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดผลพระนะครับแล้วก็ไล่ตบศัตรูได้แบบสบายๆเลย ถึงศัตรูจะหนีอ่าอยู่กลางทะเลนะครับเราก็สามารถตามได้เพราะว่ามันแดดกลางอากาศได้เนาะแต่ไม่สามารถแดดขึ้นที่สูงได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นพระเผ่ามนุษย์พระเผ่ามนุษย์เนี่ยค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวเพราะว่าผลพระนะครับเวลาคนส่วนใหญ่เล่นอ่ะก็จะไล่ต่อยหรือไล่ฟันแบบรัวๆนะครับฟันไม่กี่ทีก็น่าจะตายแล้วจุดเด่นของเผ่ามนุษย์นะครับก็คือมันสามารถโซได้ใช่ไหมโซได้หลายครั้งแล้วก็โซได้ไกลด้วยนะครับแถมโซเนี่ยยังรีเร็วอีกต่างหากเราสามารถนะครับใช้ความสามารถโซเนี่ยโซเข้าไปเพื่อตีศัตรูแบบรัวๆก็ได้ ถึงศัตรูจะหนีเราก็สามารถที่จะโซตามไปตีต่อได้ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียมันมีอย่างเดียวก็คือมันไม่สามารถไล่ล่ากันกลางทะเลได้เพราะว่าผลพระเนี่ยมันมันน่าจะโซบนน้ำทะเลไม่ได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะถ้ามันโซได้เนี่ยผมบอกเลยนะมันแทบไม่มีจุดอ่อนเลย ถ้าโซบนน้ำทะเลได้นี่ก็เกินไปนะครับ เท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับทุกคน ผลพระกับเผ่ามนุษย์เนี่ย เผ่ามนุษย์นะครับ มันมีความสามารถในการเก็บ stat stat ยิ่งเยอะนะครับ เรายิ่งตีแรง แล้วปกติอ่ะเราก็จะใช้ผลพระในการโจมตีด้วยดาบหรือว่าหมัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถสแปมโดยการต่อยหรือโดยการฟันแบบรัวๆเนี่ย stat ของเราก็จะเพิ่มแบบรัวๆนะครับ พอ stat เราเพิ่มเยอะ สรุปได้เลยว่าฟันไม่กี่ที หรือต่อยไม่กี่ทีนะครับ ศัตรูก็ตุยแล้วนะทุกคน เพราะว่าพระเนี่ยมันต่อยรัวใช่ไหม ต่อยปุ๊บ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  ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ในการล่าค่าหัวกันอยู่แล้ว พอ stat มันเยอะขึ้นเราก็ต่อยแบบ สามสี่ หมัดก็น่าจะตุยแล้วอะทุกคน มันเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับสำหรับเผ่ามนุษย์ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่าเงือกกับผลพระนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเอ่อสองอย่างนี้เนี่ยเวลามาอยู่ด้วยกันแล้วอะแทบจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น combo ที่ ติด top ของเกมณตอนนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าอะไรครับ ผลพระมันอึดอยู่แล้ว มันมีเลือดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แล้วทุกคนคิดดูเผ่าเงือกอะ skill เผ่านะครับ เวลากดแล้วมันจะลด damage ลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติศัตรูเนี่ยตีเรามา หนึ่งหมื่น นะครับ มันจะเหลือแค่ประมาณ สองพัน เท่านั้นนะทุกคนลองคิดดู แล้วพระเลือด หมื่นสองพัน เลือดพระหายไป สองพัน อืมยังเหลืออีกตั้ง หนึ่งหมื่น นะทุกคนลองคิดดู โอ้โห แล้วมันจะไม่หายแน่นอนครับเลือดของผลพระ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเผ่าเงือก v สี่ นะครับ มันมีเกราะครับ คือเราโดนอะ combo เนี้ย สองพันอะโดนเข้าแค่เกราะเท่านั้นเองนะ พอเวลาเราสวนศัตรูได้เนี่ย เราก็จะได้เกราะเพิ่ม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในการที่เราสวนศัตรูได้เนี่ย ศัตรูนะครับจะติดลดเกราะแล้วก็ติด slow ด้วย มันก็จะเป็นเป้านิ่งใช่ไหม เราสามารถสแปมได้แบบรัวๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเดินช้ามากๆ เดินช้าแล้วเป็นเป้านิ่งให้เราต่อยยังไม่พอนะครับ ศัตรูเนี่ยยังโดนติดลดเกราะอีกต่างหาก ทำให้เราต่อยศัตรูแล้วศัตรูนะครับจะโดน damage ที่มากขึ้นนั่นเอง มันเป็นอะไรที่ครบเครื่องเลยนะ หนึ่งเลยแบบมันแทบจะเป็นอมตะอยู่แล้วอะแถมเวลาเราต่อยศัตรูอะเรายังได้เกราะอีกด้วย ศัตรูโดนลดเกราะแล้วก็โดนเราตีแรงขึ้น แถมยังเดินช้าอีกต่างหาก ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีกับความโกงของสองอย่างนี้นะครับ เวลามันมาอยู่ด้วยกัน พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือต่อยก็แรง หนีก็ยาก แถมนะครับ เวลาเราสวนมันเนี่ยแทบจะไม่เข้าเลยนะทุกคน มันแทบเป็นอมตะเลยอ่ะ เออ คิดดู ผมก็เลยยกให้เป็นเผ่ามนุษย์เงือกกับผลพระเนี่ย น่าเล่นที่สุดแล้วนะครับ แต่มันก็ยังจะมีบั๊กอยู่ที่ใครนะครับ บางคนเนี่ยเปิดร่างแล้วตายนะ ผมมีวิธีแก้ให้แล้วครับ ทำคลิปไว้แล้วสามารถไปดูได้นะครับสำหรับวิธีแก้เปิดผลพระกับเผ่ามนุษย์เงือกแล้วไม่ตายเนี่ยทำยังไงก็ไปดูคลิปกันได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนพอจะมองเห็นภาพกันไหมจากที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็หวังว่า ทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันเนาะเป็นตัวเลือกนะครับให้ทุกคนไปเลือกกันว่าเออเล่นเผ่าไหนเนี่ยมันโหดนะครับอะไรประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。